รอบๆนี่จะเป็นสไตล์แบบสวนสวยสไตล์อิตาลีสามร้อยหกสิบองศาเป็นภูเขาหมดเลยคุณ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราไปที่กรุงโรมประเทศอิตาลีเนี่ยน้ำพุแบบนี้ถือเป็นแลนด์มาร์คเลย มีความหอมเนื้อกุ้งเด้งมากค่ะอือหือ คุณผู้ชมค่ะเราจะพามาชมวิวที่โรงแรม Jupiter Trevi นะคะบอกเลยว่าที่เนี่ยเป็นความสวยสดงดงามเพราะว่าเขาทำเป็นสไตล์อิตาลีแต่ละตึกนะแต่ละห้องพักก็จะไม่เหมือนกันอีกบอกเลยว่ามันได้ feel ความเป็นแบบอิตาลี ข้างๆนี่เป็นน้ำตกเทรวีเดี๋ยวจะมาอธิษฐานกันเขาบอกว่ามีน้ำพุเทรวีที่เป็นหินทั้งลูกช่างจากอิตาลีแกะสลักมาค่ะรอบๆนี่จะเป็นสไตล์แบบสวนสวยสไตล์อิตาลีสามร้อยหกสิบองศาเป็นภูเขาหมดเลยคุณเดี๋ยวที่สำคัญคือเราต้องได้ชิมอาหารจากเชฟที่บอกเลยว่าปรุงสดใหม่แล้วเป็นเมนูที่แบบ ทุกคนต้องว้าว ว้าวว้าว รอบๆอ่ะใครที่เป็นสายวิ่งนะคุณผู้ชมแนะนำให้วิ่งรอบโรงแรมวิวดีมากวิ่งออกกำลังกายรอบ Jupiter Trevi มาถึงแล้วที่จะต้องมาโยนเหรียญคุณผู้ชม ตรงนี้คือน้ำพุเทรวีค่ะที่โรงแรมเขามีการจำลองมาจากกรุงโรมประเทศอิตาลีเลยนะคะมาให้ขอพรนะคะ นี่หนึ่งเหรียญ เผื่อจะได้กลับมาที่นี่อีกอธิษฐานก่อน เหรียญที่หนึ่งขอให้ได้กลับมาถ้าโยนสองเหรียญเนี่ยขอพรให้พบรักและสามคือขอให้ได้แต่งงาน คุณผู้ชมค่ะเราเข้ามาข้างในแล้วนะคะจะขึ้นในชั้นสองเพราะว่าที่เนี่ยมันเป็นความอลังการไง โอ้ ห้องนี้เป็นสองห้องนอนนะคะคุณผู้ชมแล้วก็จะมีห้องรับแขกตรงกลางอันนี้เป็นห้องนอนค่ะห้องนอนใหญ่บรรยากาศน่านอนมาก ที่เด็ดคือจะบอกว่ามีอ่างจากุซี่แล้วเราอาบน้ำไปแล้วเห็นวิวภูเขาด้วยเป็นห้องน้ำแบบห้องน้ำในฝันของใครหลายคน คุณผู้ชมค่ะได้เวลาทานแล้วนะคะ ตอนนี้ปัดอยู่กับเชฟกรณ์ค่ะ เชฟกรณ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมเชฟกรณ์นะครับ
เชฟค่ะวันนี้รังสรรค์เมนูหลายเมนูเลย
อ่าวันนี้ผมรังสรรค์เมนูทั้งหมดอยู่ สี่ ตัวครับผมจะมีอ่า
ค่ะ
lamb shank ครับผมจะเป็นขาแกะหน้าตุ๋นกับอ่าสต๊อกเนื้อครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับอีกตัวจะเป็น Canadian Lobster ครับจะเป็นกุ้ง
ค่ะ
lobster อบชีสครับตัวหนึ่งก็จะเป็นแบบไทยๆนิดนึงก็จะเป็นตำต้นอ่อนทานตะวันครับแต่จะออกสไตล์ไทย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ เออ
อีกตัวหนึ่งจะเป็นของหวานครับจะเป็นบลูเบอร์รี่ชีสเค้กครับผม
ค่ะ อืม
เสิร์ฟพร้อมกับผลไม้ต่างๆมีสตรอเบอรี่มีบลูเบอรี่ครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วอย่างตัวนี้
ในตัวนี้จะเป็น afternoon tea ครับเป็นเป็น tea set ครับนะสามารถทานในตอนกลางวันทานตามสระน้ำทานอะไรครับ
ค่ะ เออเชฟค่ะอย่างไอเดียในการรังสรรค์เมนูที่
อ่าเราจะคัดสรรวัตถุดิบพรีเมียมเลยนะครับ จากต่างประเทศบ้างจากในไทยบ้าง
ค่ะ
แต่ทุกตัวจะเป็นพรีเมียมครับอ่าเรามีอาหารอีกหลากหลายเมนูครับแม้
อยากแนะนำ ค่ะ
กระทั่งจะเป็นไทยยุโรปจีนมีครับผมแต่ตัวนี้จะเป็น
ค่ะ
signature ของโรงแรมเราครับ
พร้อมทานแล้วค่ะคุณผู้ชม หลังจากที่เชฟบอกไปเลยว่าเมนูแต่ละเมนูรังสรรค์มาดีดีจริงๆมัชยาก็เลยต้องจัดเลย อืมเนื้อไก่นุ่มมากค่ะ ตัวเนื้อค่ะจะเหมือนหมู นี่นะคะ แบบนี้ มันฝรั่งที่ทานคู่กันนะคะละมุนมาก เรามาต่อที่กุ้งค่ะ lobster มีความเป็นชีส มีความต่างๆ แล้วกุ้งตัวใหญ่มากนะคะ น่าทานไหมคุณผู้ชมชิ้นใหญ่ๆ มีชีสเยอะๆ ชีสเข้มข้น มีความหอม เนื้อกุ้งเด้งมากค่ะ อือหือ อืม แล้วเรามาที่เมนูแซ่บๆไทยๆกันบ้าง ส้มตำต้นอ่อนทานตะวัน มาแล้วก็ต้องแซ่บแน่ อ่อนมาก แล้วก็ดีมาก อืมมีความเปรี้ยว หวานน้อยๆอืมคาวไปแล้วนะจ๊ะคาว เรามาที่ของหวานกันดีกว่า เพราะว่าของหวานนี้คือนิวยอร์กชีสเค้กและเซตน้ำชายามบ่าย ชานุ่ม ดิจะมาทานอันนี้ นี่จ้ะ อือหือ ส่วนใครชอบแบบเป็น part ของผลไม้นะคะ เราต้องหยิบมาอย่างนี้ อืมผ่านทานละมุนมาก ครีมข้างในยิ่งดี ไม่หวานมาก อืมครีมข้างล่างดีมากแล้วก็ทานกับผลไม้สดตัดกันดีมาก ตอนนี้นะคะใครที่อยากจะมาสัมผัสบรรยากาศของความเป็นอิตาลีที่อยู่ในเขาใหญ่แบบปั่นนะคะมากันได้ที่ Jupiter Trevi Resort and Spa นะคะอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะชมลุยกองข่าวทาง True for You ช่อง ยี่สิบสี่ แล้วนะคะอย่าลืมเข้ามากดดูรายการย้อนหลังของเราได้ทาง YouTube และอย่าลืมกด subscribe ด้วยคุณจะได้ชมรายการของเราก่อนใครพร้อมจะลุยทุกที่เลยจ้า